โดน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  โดน ยังไม่ทัน มาแค่เก็บนะครับ เก็บมานี้ มาใหม่ โดน โดน เนี่ย จะอยู่เปล่านะครับ นู่นเลย น่าจะไม่อยู่แล้วครับ โดน วิ่งย้อนเหรอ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  มาแล้วนะครับ โอ้เอาจนได้นะครับ แรงแรง แรงดีนะครับตามตื้อกันเป็น ชะโดแม่ครอกนะครับ ให้ ขึ้นมาให้ดูตัวหน่อยตีจนแขนล้าหมดแล้วนะ โอ้โห ตัวใหญ่นะครับ ยาวเฟื้อยเลย เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะครับ ถึงลากออกไปเรื่อยๆนะครับ แรงดีมาก นี่ลอกเบรกสุดแล้วนะครับ โอ้โห ยาวเฟื้อยเลยนะครับ ใสสวยเลยเป็นชะโดแม่ครอกนะครับ ก็ถ้าได้ตัวเขาขึ้นมา ก็ปล่อยขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ยังตักไม่ได้เลย ตัวใหญ่นะครับยังตักไม่ได้ โอ้ยยาวด้วย ยังแรงดีอยู่เลย นะครับสวิงมาก่อน มา โอ้โห น่าจะใส่10ได้นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ดู มี10แน่เลยครับตัวนี้ มาถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวปล่อยขึ้น สวิงไม่ได้เลย ตัวยาวมากนะครับ นี่นะครับมาแล้ว กับชะโดแม่ครอกลำปะทาวนะครับ ก็บังเอิญเจอกันนะครับตีปลาจิบอยู่ เขาพาลูกมาหากินพอดีนะครับก็เลยได้เจอกัน แต่เดี๋ยวเราก็ปล่อยนะครับ โหยาวเฟยเลย เป็นกระดี่นะครับ ก็ โชว์ตัวปลาก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะ ตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ นี่เขาโชว์อีกด้านหนึ่งของกล้องนะครับ นี่นะครับ จะผอมหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกไป เหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็น เดี๋ยวปล่อย กระดี่นะครับ30 กรัมนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ตีนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็เราถ้าซื้อไปนะครับต้องไปเปลี่ยน ดวงเบ็ดใหม่นะครับเพราะว่า <laughs> ดวงเบ็ดที่ติดมาน่าจะเอาชะโดไซส์นี้ไม่ไหวนะครับ โอเคเดี๋ยว จะได้ปล่อยเขานะครับไปเลี้ยงลูกต่อนะครับ ปล่อยไปนานๆเดี๋ยวเขาจะหมดแรงนะครับ มาแล้ว ปล่อยเลย ไปได้นะครับ อยู่ใกล้ลูกนี่เอง โอเค ฝากด้วยละกันนะครับ กระดี่30 กรัมนะครับ ตกชะโดแม่ครอกนะครับได้นะครับนี่นะครับแล้วก็ซื้อไปก็ต้องไปเปลี่ยนห่วงแล้วก็ เปลี่ยนดวงเบ็ดนะครับ ห่วงก็คือสปริงลิงนะครับเปลี่ยนใหม่ให้แข็งแรงขึ้นนะครับถ้าไม่งั้นเราจะรับแรง กระชากของปลาชะโดที่ตัวใหญ่ๆไม่ได้นะครับ โอเคครับหาแต้มต่อไปกัน เดี๋ยวไปตีปลาจิบนะครับว่าที่จริงแม่ครอกเราไม่ได้ตามเราไม่ได้ตั้งใจมาตีแม่ครอกนะครับตีปลาจิบอยู่เขาผ่านมาก็เลยลองตีดูนะครับก็โอเคใช้ได้นะครับ ฝากด้วยละกัน